สวัสดีค่ะ ชาว Punica ทุกคน วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ใหม่ของ Punica นะคะถ้าจะเข้าเว็บไซต์ใหม่ของเราก็คือสามารถพิมพ์ address ข้างบนเป็น punica dot co dot th slash newweb ได้เลยค่ะ เรามาดูหน้าตาเว็บไซต์ใหม่ของเรากันดีกว่าเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นเลื่อนซ้ายขวานะคะ สีสันสดใสมาก ส่วนทางด้านซ้ายมือพอเราเอาเมาส์ไปจิ้มแล้ว ก็จะมีเมนูลัดขึ้นมาเป็นเมนูที่จะสามารถเข้าไปในหน้าต่างๆของเว็บไซต์ได้ ก็จะมีพวก New Book Register Punica Mac อะไรพวกนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีการสมัครสมาชิกกันดีกว่านะคะ โดยการกดคำว่า Register ที่มุมขวาด้านบนได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วจะมีบอกไว้ว่าการสมัครสมาชิกในเว็บไซต์น่ะสามารถใช้ได้ทั้งเว็บไซต์และเว็บบอร์ดเลย มาแล้วก็มาใส่กันตรง username นะคะ ขอให้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ห้ามใช้ภาษาไทยเด็ดขาด เพราะว่าอาจจะทำให้ไม่สามารถล็อกอิน หรือแสดงผลเป็นชื่อของเราได้เนาะ ใช้ได้แค่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขเท่านั้นค่ะ อีเมลเป็นอีเมลที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน ที่สามารถส่งเมลเข้าไปติดต่อ อ่า เผื่อมีการร่วมสนุกหรืออะไรอย่างนี้เราจะได้ยืนยันตัวเองได้เนาะ แล้วก็ password นะคะ เป็น password ที่เราสามารถจำได้ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องมานั่งคิด หรือว่าบางทีอาจลืม เราต้องเสีย username อันนี้ไปเนาะ อันนี้ก็คือให้ใส่ password อีกครั้ง เสร็จแล้วกด register ได้เลยค่ะ พอสมัครเสร็จจะขึ้นเป็นหน้านี้มาก็คือคุณสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอสักแป๊บหนึ่งจะกลับมาที่หน้าเว็บหลักเหมือนเดิม แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้เลยอ่า เสร็จแล้วก็ถ้าเราอยากจะให้จดจำชื่อเราไว้ เพราะว่าเข้ามาครั้งต่อไปจะได้ไม่ต้องใส่อีก เราก็จะได้กดตรงนี้ Remember me แล้วก็กด Login ได้เลยค่ะ นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สามารถคอมเมนต์หรือเข้าไปที่อื่นได้แล้ว ต่อไปเราก็จะลองเข้าไปดูที่เว็บบอร์ดกันดีกว่า โดยการกดที่บอร์ดได้เลย ท่านท่านเข้ามาแล้วนะคะ เว็บบอร์ดใหม่ของเรา พื้นหลังสดใสงดงามมาก อ่ะ เราก็มาใส่ชื่อตรงนี้เลย อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ถ้าอยากให้ชื่อเราอยู่ต่อโดยที่ไม่ต้องเข้ามาใหม่แล้วต้องล็อกอินใหม่เนี่ย ก็กดชื่อติ๊กตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ค่ะ เมื่อเข้ามาในเว็บบอร์ดเราจะต้องยืนยันตัวเองก่อน โดยการอ่านคำถามตรงนี้ว่าเขาถามว่าอะไรแล้วป้อนเข้าไปในช่องนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดเปิดใช้งาน ทีนี้เราก็สามารถเข้าสู่เว็บบอร์ดได้แล้วอีกที่หนึ่ง วิมีของเล่นให้เล่นด้วย เดี๋ยวพี่ฮันนี่ลองดูซิว่าหมุนได้เท่าไหร่นะคะ โอ้สามผู้นี้ อ่ะ พอละ เราเล่นเว็บบอร์ดพอแล้ว เรากลับไปที่เว็บไซต์หลักของเราดีกว่าค่ะ โดยการกดตรงนี้ก็ได้นะ เว็บไซต์หลัก กลับมาแล้วค่ะ